โอเคครับผมนะกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับคิวนะครับผมนะอยู่ใน Yugioh Master Duel Diary กันอีกเช่นเคย นะครับผมนะหลังจากที่เราเจอทัวร์นาเมนต์มาค่อนข้างเยอะนะ รู้สึกได้ว่า deck มันเริ่มสู้ไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็เจอนกด้วยนะ นกอ่าเจอนกโรบินนะก็รู้สึกได้ว่าเปลี่ยน deck ดีกว่านะครับผมนะเป็น เป็น Runick Sky Striker นะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะแบบ เอ๊ะมันจะไปกันรอดไหมนะสำหรับทีม Runick Sky Striker นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะรอดหรือเปล่านะ โอเคครับผมแล้วเราไปลุยกันเลย มือตอนแรกมือแรกนะครับ เริ่มก่อนนะครับ มือแรกมีเรนะครับผมมี อ่า After Burner นะครับ มี Multirole นะครับ มี Slammer แล้วมี Field นะ เราถึงเราปัก Field กันเลยครับ แล้วก็ normal Sky ไปแล้วก็ Multirole ครับ แล้วก็แปลงร่างครับเป็นชิซึคุครับ แล้วก็สั่ง search Engage ขึ้นมารอนะครับผมแล้วผ่านเลยนะ จังหวะนี้นะครับ ตอนแรกผมลังเลว่าผมจะใช้ search Widow Anchor ปา Widow Anchor ใส่ตัวเองแล้วเอามาเซตดีไหมนะ แต่ว่า คิดไปคิดมาขอ Engage ดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวไปจั่วเอา จังหวะนี้ครับไห่ move หก move extra สามถึงหกสามหรือหกใบนะครับ move สามจั่วหนึ่ง move หกจั่วสองนะครับ ก็เดาๆว่าจะเป็น อ่า ทีมอ่าทีมคุณแม่นะครับเราว่าเป็นคุณแม่นะ แล้วผมโดน Cosmic Cyclone ใบแรกครับ ผมก็แบบ what แต่สรุปแล้วไม่ใช่คุณแม่นะครับ แต่เป็น floowandereeze อีกแล้วนะ แต่เขาเซตหนึ่งใบแล้วผ่านเลย ผมก็ เอ้ยยะ แปลว่าเรามีโอกาสหรือเปล่านะ จั่วหนึ่งครับ จั่ว field Runick เหมือนเดิม แล้วก็กด Engage เลยครับ ผมต้องใช้ Cosmic Cyclone อีกใบนะครับ เอา Multirole ออก ผมก็โอเค เป็นน้องนกนะครับ มาใช้ใบนี้ครับ ใบนี้นะครับ อาจจะเพื่อนๆอาจจะแปลกหน่อยครับ ใบนี้บอกว่าถ้าเราไม่ควบคุม monster เลยนะครับ ใน main monster zone ถึงจะใช้ได้นะ ใช้แล้วนะให้ให้ deck ของทั้งสองฝ่ายนะครับ ส่งส่งการ์ดจาก top deck นะครับสองใบลงสุสานนะ หรือว่าต้องส่งแบบ เท่าที่จะจัดส่งได้นะครับ ในกรณีที่น้อยกว่าสองใบนะ หลังจากนั้นนะครับ ถ้ามี ถ้ามี ที่เราส่งไปนะครับ มีอะไรเนี่ย if you send at least one card ก็คือถ้าในกรณีที่เราส่งไปแล้วนะครับ อย่างน้อยหนึ่งใบแล้ว ในกรณีที่เรามีเวทในหลุมสามใบนะ เราจะสามารถ นำการ์ด ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่อยู่ใน extra monster zone นะครับกลับเข้า deck ได้นะ คือตรงนี้สมมติฝั่งตรงข้ามทำ U-Link นะครับ เราใช้ใบนี้ครับโม่ครับ แล้วมีสามใบปุ๊บเขาจะเอากลับ เขาจะโดนเอากลับนะครับสองสองตัวเลยนะ นะครับผม search ขึ้นมาครับ แล้วก็ใช้ครับ ในกรณีที่ผมส่งสองใบลงสุสานนะครับ ก็คือส่ง ผมส่งได้อ่า Runick หนึ่ง Flashing Fire กับ Ricardo Anchor นะครับ ฝั่งตรงข้าม ก็โดนส่งกับดักกับเวท field ไปนะครับผม โอ้โดนเวท field ด้วยนะ เวท field เขาเหลือใบเดียวปะ นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิด ครับผมผมก็เป็นคาคาริครับ คาคาริครับผมเก็บ engage ขึ้นมือนะครับ แล้วกด engage เลยครับ จั่ว link gauge ขึ้นมาครับ แล้วก็ใบยิงหลังนะครับ จริงๆ search ยิงหลังแต่ว่ายิงหลังนี่แบบจั่วเก่งเกินนะครับ จังหวะนี้ครับ ผมก็เลือกที่จะยิงหลังนะครับ แล้วก็ move deck นะ ฝั่งตรงข้ามก็มีนกแล้วนะครับ แล้วก็เอฟเฟกครับ move อีกครับ move ให้ครับ แล้วก็เก็บสามจั่วสามครับ แล้วหมอบสองครับแล้วก็ ทำชิซุคุออกมาครับ เข้า battle phase ครับ ให้ skip battle phase แล้วก็สั่ง search link gauge มาอีกใบครับ แล้วก็ผ่าน turn นะครับ เพราะเราไม่เข้า battle อยู่แล้วนะ เขาก็ move ตัวอีกสองครับ มือเขาน่าจะค่อนข้างเน่ามากเลยนะครับ แล้วเขาก็ลงโรมิน่ามาครับ แล้วผม อ่าลงมาสาม chain ครับ ลงเก็บๆนะครับ แล้วผมก็เลือกเปิดที่ There Can Be Only One นะครับ นี่คือเหตุผลที่เล่นนะครับแล้วผมจั่วหาเรื่อยๆนะ แล้วเขาโยนแม็กซี่ทิ้งมาแก้เขินหนึ่ง step นะครับ แต่ว่าการที่เขาโยนแม็กซี่ให้นะครับ อ่ะ หรือว่าเขาจะไม่โยนแม็กซี่ก็แล้วแต่นะครับ จังหวะนี้นะครับ ผมจะใช้ ใบนี้นะครับ แปลงร่างนะ ถ้าไม่งั้นว่าพอผมเปิด There Can Be Only One แล้วครับ ผมจะแปลงร่างไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า There Can Be Only One บอกว่าควบคุมได้แค่ เผ่าละตัวเท่านั้นนะครับ แล้ว Sky Striker เป็น Machine หมดเลยนะครับ ที่เป็นลิงก์นะ ก็ถ้าผมไม่ใช้ตอนนี้ผมก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะแปลงร่างตอนนี้เลยนะ เขา chain แม็กซี่ให้ด้วยนะครับ ก็คือเขาจะไม่ได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบนะ เขาจั่วเยอะมากนะครับ แต่ว่าเขาเล่นต่อไม่ได้นะ ก็เอามันติโลขึ้นมาครับผม แล้วเขาก็ใช้พัดครับ จะ take control ให้ผมเล่นไม่ได้นะ ครับผม ผมก็เลือกที่จะยิงครับ ยิงหลังแล้วก็ จั่วครับผม เพราะว่าข้อข้อเสียของ Sky Striker นะครับ คือต้องถ้ามี main Monster Zone นะครับ ก็จะไม่สามารถเล่นได้นะ แต่ว่านั่นแหละครับผมนะเขาก็ไม่เล่นต่อนะ เพราะว่าเขาทำไม่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม รอดูกันว่าน่าจะมี deck นี้อีกสักพักหนึ่งนะครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ เจอกันนะครับ คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันครับผม บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะก็สามารถติดตามผมนะครับได้ในช่องทาง YouTube Twitter และก็ Facebook นะครับ Akito Q C H นะครับผมตัวเล็กทั้งหมดเลยเนาะก็ตอนนี้นะครับมีข่าวมาแจ้งกันนะครับผมว่าทางช่องของผมนั้นนะครับได้มีการเปิด Membership แล้วนะครับผมนะเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมก็ใครนะครับที่อยากมาคุยกันหลังไมค์มานั่งเล่นกันหลังไมค์นะครับผมสามารถจอยเข้ากวนหวานเย็นเข้ามาได้นะครับผมก็เริ่มจากไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ได้เลยนะครับผมมี Discord กันให้พูดคุยเล่นกันนะครับอัปเดตกันตลอดเวลานะครับไวกว่าช่องทางอื่นๆแน่นอนนะครับผมส่วนวันนี้ไปแล้วครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย